จะยำหมูยอเมืองอุบลใส่แตงกวาค่ะ แล้วก็มีหอมใหญ่หอมแขก ใบขึ้นช่ายต้นหอม และวันนี้ใช้พริกหั่นค่ะ อันนี้คือ สีน้ำยำ ใส่น้ำปลา น้ำตาล ชูรส ยำกินง่ายๆค่ะ วันนี้ใช้พริกซอยไม่ใช้พริกตำ ใส่ผักเยอะค่ะ เพราะว่าชอบกินผัก เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ ยำหมูยออุบลใส่แตงกวา ใส่พริกซอยค่ะวันนี้ ปรุงรสแซ่บๆ ใครชอบเผ็ดก็เคี้ยวเป็นเม็ดๆค่ะ จบคลิปแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ ฝากช่องไว้เหมือนเดิมค่ะ กับคนทุ่งกุลาสวัสดีค่ะ